ทั้งหนังทั้งเรื่องเนี่ยเราจะไม่ได้ยิน dialogue หรือว่าบทพูดเลยใช่ไหมฮะแต่เราจะได้ได้เห็นภาพแล้วก็การที่เราไม่เข้าใจว่าเขากำลังคุยอะไรเนี่ยมันยิ่งทำให้ตัวหนังมีความน่าติดตามมากยิ่งขึ้น รู้สึกสงสัยยิ่งยิ่งฉากยิ่งเงียบมากเท่าไหร่เนี่ยมันทำให้เราค่อนข้างเข้าไปติดตามเรื่องเข้าไปลึกๆเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ตอนแรกที่ได้ยินว่ามันหนังมันจะไม่พูดมันจะเงียบตลอดเวลาแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหเราง่วงแน่เลยอะไรเงี้ยแต่มันกลายเป็นว่าเราตื่นอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราสงสัยตลอดเวลาตื่นเต้นไม่เคยเจอไม่เคยดูหนังแล้วรู้สึกแบบนี้มาก่อน
คงรู้สึกถึงความแปลกใหม่ครับ มันเป็นเหมือนแบบ คือไม่น่าเชื่อว่าหนังที่มันน้อย cut ขนาดนี้ แล้วก็ถ่าย long take ขนาดนี้มันจะดูแล้วสนุกขนาดนี้ครับ
ผมว่ามันมันมันเป็นหนังแอคชั่นนะครับจริงแต่มันเป็นแอคชั่นแบบ เงียบๆอะครับ
เขาเขาใช้ความรุนแรงในความเงียบอะครับ คือมันมันยิ่งมันเงียบยิ่งรู้สึกว่ามันยิ่งรุนแรง
มันมีมันมีเสียงอีกเสียงหนึ่งอะหนังมันไม่ได้เงียบนะ หนังมันมีเสียงอยู่เพียงแต่ว่าเราจะเราจะฟังมันยังไงหรือเราจะสัมผัสมันยังไง
ภาษาภาพยนตร์ของเขาอ่ะมันถ่ายทอดได้แบบ ชวนคนหัวลุกเลย คือดูหนังดูหนังเรื่องนี้จบอ่ะมันไม่มีอะไรรุนแรงมากกว่านี้ละ
ใช้คำว่าเหวอแดหาดูยาก สิบ ปีมีทีอะหนังแบบเนี้ย
ที่น่าสนใจคือหนังมันสากลกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรกด้วยอะ
หนังมันยังสื่อสารกับคนดูได้แล้วสื่อสารได้แบบที่แบบที่มันมันมีพลังมากมัน
มันทรงพลังมากในแง่ของการนำเสนอ เหนือคำบรรยายอ่ะ